พลเอกเต็งเส่งนับเป็นหนึ่งในบุคคลที่สำคัญที่สุดที่มีส่วนในการขับเคลื่อนแผนการปรับปรุงโฉมหน้าประเทศของรัฐบาลพม่า ถึงแม้ว่าเขาจะเคยเป็นหนึ่งในคณะรัฐบาลเผด็จการทหารซึ่งปกครองประเทศมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี แต่ในปัจจุบันเขากลับเป็นผู้นำพม่าที่ได้รับการยอมรับโดยเฉพาะจากนานาชาติในฐานะนักการเมืองที่มีท่าทีประนีประนอมและเปิดกว้างต่อการเปลี่ยนแปลงและเป็นผู้ที่เหมาะสมอย่างยิ่งที่จะดำรงตำแหน่งผู้นำสูงสุดของพม่าในช่วงเวลาของการปฏิรูปประเทศ อย่างไรก็ตามจุดเริ่มต้นทางการเมืองของประธานาธิบดีพม่าผู้นี้แทบจะเรียกได้ว่าตรงกันข้ามกับภาพลักษณ์ของผู้สนับสนุนประชาธิปไตยในปัจจุบัน
Media from covering the election.
พลเอกเต็งเส่ง เป็นทหาร
It says the poll would bring democracy, and many generals have shed their uniforms to contest the remaining seats.
อาชีพเขาจบการ ศึกษาจาก โรงเรียนการทหารสำหรับ ชนชั้นนำของพม่าและได้เข้ารับราชการทหารซึ่งส่วนใหญ่เป็นตำแหน่งด้านการวางแผนและเสนาธิการมากกว่าหน่วยสู้รบ พลเอกเต็งเส่งก้าวเข้าสู่วงการการเมืองเป็นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เมื่อเขาได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในสมาชิกของสภาสันติภาพและการพัฒนาแห่งรัฐหรือ เอส พี ดี ซี ซึ่งเป็นเครื่องมือหลักของรัฐบาลเผด็จการทหารในการปกครองประเทศ และเมื่อพลเอกขินยุ้นหมดอำนาจลงในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เขาได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการของ เอส พี ดี ซี พลเอกเต็งเส่งเป็นผู้ได้รับความไว้วางใจจากพลเอกอาวุโสตานช่วยผู้นำสูงสุดของรัฐบาลพม่าเป็นอย่างมากโดยเมื่อพลโทโซวินนายกรัฐมนตรีพม่าในขณะนั้นต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลพลเอกเต็งเส่งก็ได้รับตำแหน่งเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีและเมื่อพลโทโซวินเสียชีวิตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เขาก็ได้ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพม่าอย่างเป็นทางการ
They're looking less at this vote and more at giving face for future elections.
เมื่อ พลเอกอาวุโส ตานช่วยตัดสินใจดำเนิน นโยบายปฏิรูปโฉมหน้า
This time round, junta-backed parties enjoy far bigger resources and have official coverage
ประเทศครั้งใหญ่ โดยการ จัดการเลือกตั้ง ทั่วไปเพื่อ ให้พม่ามีรัฐบาลที่มีความชอบ ธรรมในการปกครองประเทศ
First time in twenty years, people in Myanmar went.
พลเอกเต็ง เส่ง
Opposition leader Aung San Suu Kyi's house arrest is due to end next week,
ก็เป็นผู้ที่ได้ รับมอบหมาย ให้ปฏิบัติ ภารกิจที่สำคัญที่สุด
conveniently for the junta, just after the election.
ในการ สืบทอดอำนาจของกลุ่มอำนาจเก่าในพม่า
ဒီမိုကရေစီ ခေါင်းဆောင်ဒေါ်အောင်ဆန်း စုကြည်ဟာ ဩဂုတ်လ ဆယ့်ကိုး ရက်နေ့ သောကြာနေ့ ညနေက
โดยการเป็นแกนนำจัดตั้งพรรคสหสามัคคีและการพัฒนาหรือยูเอสดีพี
နေပြည်တော် သမ္မတအိမ်တော် အစိုးရ က ဖိတ်ကြား ခဲ့ပါတယ်။
ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของรัฐบาลเผด็จการทหารในสนามการเลือกตั้ง
ဒေါ်အောင်ဆန်းစု ကြည်နဲ့သမ္မတ ဦးသိန်း စိန်တို့နှစ်နာရီလောက် တွေ့ဆုံ ဆွေးနွေးခဲ့ ကြပြီးတော့ သူတို့နှစ် ဦးကြား အခုတစ်ကြိမ်တွေ့ဆုံခဲ့တာဟာ ပထမဆုံး
หลังจากที่พรรคยูเอส
In neighboring Thailand, some of her supporters gathered outside the Myanmar embassy.
ดี พี ชนะการเลือกตั้ง ทั่วไป ในปี สอง พันห้าร้อยห้าสิบสาม
But even if some hold higher hopes about her release than for this poll,
ท่ามกลางการประท้วง จากประชาชน ถึงความไม่โปร่งใสของการจัดการ เลือกตั้ง
nobody knows what role she'll play in her country's political future.
พลเอกเต็งเส่งก็ได้ขึ้น ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของพม่า โดยนักวิเคราะห์หลายฝ่ายมองว่าการขึ้นดำรงตำแหน่งผู้นำสูงสุดของพลเอกเต็งเส่งในครั้งนี้เป็นแผนการของพลเอกอาวุโสตานช่วย ซึ่งถึงแม้ว่าจะได้ประกาศเกษียณตัวเองออกจากตำแหน่งผู้นำสูงสุดของพม่าไปก่อนหน้านี้ แต่ก็ได้วางแผนให้รัฐบาลของพลเอกเต็งเส่งเป็นตัวแทนในการสืบทอดอำนาจและสานต่อนโยบาย การที่พลเอกเต็งเส่งได้รับความไว้วางใจให้เป็นตัวแทนของกลุ่มอำนาจเก่านั้น อาจเป็นเพราะในบรรดากลุ่มนายทหารระดับสูงที่มีความใกล้ชิดกับพลเอกอาวุโสตานช่วย เขาเป็นผู้ที่มีภาพลักษณ์ที่ดีที่สุด เนื่องจากไม่เคยตกเป็นข่าวเสียหายในด้านการทุจริตคอร์รัปชัน และยังเคยเป็นตัวแทนพม่าในเวทีระหว่างประเทศหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมประชุมอาเซียน หรือการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ
တာလီဂါဝါကပြောကြား လိုက်
เส้นทางการขึ้นสู่อำนาจของพลเอกเต็งเส่งดังกล่าว
မြန်မာနိုင်ငံ မှာ နှစ်ထောင့် ဆယ့်လေး ထိပ်သီး ညီလာခံ ကို အိမ်ရှင်အဖြစ် ကျင်းပ ရေးဆုံးဖြတ်ချက်
นับเป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดีว่า อนาคตของพม่าภายใต้นโยบายปฏิรูปประเทศไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยนั้น
မူ အားဖြင့်လက်ခံ သဘောတူ ကြပေမဲ့ တရားဝင် ဆုံးဖြတ်ချက် ကိုတော့အင်ဒိုနီး ရှားနိုင်ငံ ဘာလီကျွန်းမှာ အောက်တိုဘာလ
แท้จริงแล้วเป็นเพียงเหล้าเก่าในขวดใหม่
အာဆီယံ နိုင်ငံခြားရေး
ที่ถึงแม้ฉากหน้าจะฉาบด้วยประชาธิปไตยที่สวยหรู
မှာ စဉ်းစား မှာဖြစ် ပါတယ်။
แต่เบื้องหลัง
ဒီ အတောအတွင်း အစိုးရ သစ်ရဲ့ လုပ်ရပ် တွေလည်း အနောက်နဲ့အနောက်နိုင်ငံ တွေက
ยังคงเต็มไปด้วยโครงข่ายอำนาจทางการเมือง ที่รวมศูนย์อยู่ภายใต้มือที่มองไม่เห็น
ဥက္ကဋ္ဌ တာဝန်ယူ ရမယ့်
ของระบอบเผด็จการทหารเช่นเดิม
နိုင်ငံ ကစွန့်လွှတ်ခဲ့ရပါတယ်။ဒီတစ်ကြိမ်မှာလည်း။